เพราะชีวิตในแต่ละวันนะคะ เราต่างมีอะไรที่ต้องทำเยอะแยะมากมายเหลือเกินค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะคิดจะเลือกที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเหมือนกันนะคะ วันนี้ครูบูเก้มีทริคดีๆมาบอกค่ะว่าก่อนที่คุณจะเลือกที่จะลงมือทำอะไรในแต่ละวันนะคะ ลองตั้งคำถามง่ายๆ 3 ข้อนี้เพื่อตรวจสอบดูว่ามันใช่สิ่งที่คุณอยากทำจริงๆหรือเปล่าค่ะ ข้อที่1นะคะก็คือสิ่งที่คุณกำลังจะลงมือทำเนี่ยมันทำให้ชีวิตคุณเข้าใกล้เป้าหมายของคุณมากขึ้นหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าคุณกำลังลดน้ำหนักอยู่ แต่มันอยากกินข้าวเหนียวทุเรียนมากๆค่ะครู มันไปในทางเดียวกันหรือเปล่าคะ ถ้าคุณกินข้าวเหนียวทุเรียนแทนมื้ออาหารทั้งวันค่ะ เพื่อทดแทนแคลอรี่ที่จะต้องใช้ในวันนั้นเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้อย่างนี้ต้องปรึกษานักโภชนาการดูนะคะ แต่ถ้าคุณทานข้าวเรียบร้อยแล้ว มีอาหารครบทุกมื้อแล้ว แต่ยังอยากได้ข้าวเหนียวทุเรียนอยู่ ก็ลองนึกดูนะคะ ว่ามันใช่เป้าหมายที่คุณต้องการหรือเปล่าค่ะ ข้อที่2ค่ะ สิ่งที่คุณกำลังจะลงมือทำนะคะ มันทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นหรือเปล่า แหมกำลังลดน้ำหนักอยู่ละค่ะครู แต่ว่าวันนี้ชีวิตมันไม่มีความสุขเลยค่ะ อยากจะได้ข้าวเหนียวทุเรียนสักคำสองคำ ให้มันชุ่มชื่นหัวใจขึ้นมา ให้รู้สึกว่าชีวิตนี้ยังมีความสุขอยู่บ้าง อย่างเงี้ยก็พอจะอนุโลมได้นะคะ แต่คำสองคำพอให้ได้รับรู้รส คำสองคำเพียงเพื่อให้ได้รู้ว่า เฮ้ยชีวิตมันยังมีความสุขอยู่ว่าเฮ้ย อย่าได้เผลอกินไปเป็นถ้วยเป็นชามใหญ่ๆนะ เพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยชีวิตจะไม่มีความสุขแล้วล่ะค่ะ ข้อที่3นะคะ นั่นก็คือว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่ตอนนี้มันจะทำให้ตัวคุณเองในอนาคตมันกลับมาขอบคุณตัวคุณหรือเปล่า เอ๊ะ ยังไงคะครู พูดเป็นโดเรมอน time machine ไปได้ เอ๊ะ เด็กสมัยใหม่จะเข้าใจไหมนะ <laughs> ความหมายก็คือว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ค่ะ ทำให้ตัวคุณในอนาคต เช่น อีก2ชั่วโมงข้างหน้า ในวันพรุ่งนี้ หรือว่าในเดือนหน้ามันกลับมาขอบคุณตัวคุณหรือเปล่า ถ้าตอนนี้คุณตัดสินใจจะทานข้าวเหนียวทุเรียนทั้งถ้วยใหญ่ๆค่ะ ตัวคุณในอีก2ชั่วโมงข้างหน้าอาจจะท้องอืด อาจจะอิ่มจนเกินไป อาจจะรู้สึกไม่ดี อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องอ้วนแน่ๆเลย หรือคุณในสัปดาห์หน้าค่ะกำลังจะมาบอกว่าฉันต้องวิ่งรอบสนาม700รอบเพราะข้าวเหนียวทุเรียนถ้วยนั้น ก็ลองคิดดูนะคะว่าคุณจะไปต่อกับข้าวเหนียวทุเรียนถ้วยนั้นจริงๆหรือเปล่าค่ะและถ้าคุณได้ลองคิดใคร่ครวญอย่างดีแล้วนะคะ กับ3คำถามนี้นะ ว่ามันเข้าใกล้เป้าหมายของคุณหรือเปล่า มันทำให้คุณมีความสุขหรือเปล่า มันทำให้ตัวคุณในอนาคตจะกลับมาขอบคุณตัวคุณเองหรือเปล่า คุณก็จะรู้แล้วล่ะค่ะว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ดี ถ้าชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe คอมเมนต์มาบอกครูเอาไว้ได้นะคะ เพื่อที่ครูบูเก้จะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้มาแบ่งปันให้ครูกันอีกค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ